ละครับผมไปดูความคืบหน้าของตัว Twitter ของ ชิบะกันหน่อยนะครับผมว่าเป็นไงบ้างนะฮะจริงแล้วเราอยากจะดูตั้งแต่ตอนช่วงเวลานั้นนะครับผมแต่ผมมีงานนะผมก็เลยต้องทำงานของผมก่อนนะฮะ คนเรามันก็มีงานที่ต้องทำนะเว้ย Alchemy แบบนึงนะฮะ ฮะโอเค ชิบะ Shibarium Network มันอยู่ใน Shibarium Network ไปแล้วล่ะ จะบอกว่าเจ๊งนะไงพังแล้วกูว่า เฮ้ย หน้าตาดู scam ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะครับผมของตัวชิบะ เออว่ะไม่ดูหน้าตาดู scam ขึ้นว่ะเออเว้ยอันนี้เป็น Shibarium Network นะครับผมซึ่งกำลังจะมานะครับใน Blockchain 2 นะแต่ตอนแรกคิดว่าน่าจะมาเลยแต่นี่เป็น Network Welcome Beta State นะครับผมซึ่งเป็น Inside Security on Board นะครับผมก็หมายความว่า มันน่าจะมาในช่วงเวลาที่อีกสักแป๊บใหญ่ๆเลยนะผมว่ามีชิบะพีเดียด้วย <laughs> คล้ายๆวิกิพีเดียนะฮะ Knowledge Base น่าจะมาอีกในไม่ช้านะครับผม ชิโบชิตัว Collection ก็ไอ้นี่อยู่ราคาขายห่วยมากนะครับขอบอกไอ้ตัวนี้เป็น Shib the Metaverse นะครับตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ Shib IO นะครับผมสามารถเข้าไปดูได้ตัวนี้เป็น Shiba Eternity เอาตรงนะผมเล่นไปแล้วผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ย กูแม่ง ไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่นะผมก็เลยเออช่างแม่งเถอะปล่อยไปเอ้ย community ของ Interactive นะครับผม Intensive เออช่างแม่งเถอะอ่านว่าอะไรก็ช่างมัน อันนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับcollaboration request form ได้นะครับผมสามารถที่จะเอา company ของเราไปใส่ได้นะเฮ้ยบอกว่าผมอยากจะทำของผมบ้าง อยากร่วมมือกับคุณเป็น support worldwide ร่วมมือกันได้ไหมประมาณนั้นนะครับว่ากันไป ดูเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นนะครับเราต้องยอมรับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ดูหน้าตาดู scam ดู scam มากกว่าเดิมนิดหน่อยอันนี้น่าจะเป็นเหรียญใหม่เหรียญชื่อเติร์ดนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างในระบบนะแต่ มันมีตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นเหรียญตัว stable coin ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น stable coin ของตัวชิบะนะครับผม ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมกว่านั้นนะฮะ มีข่าวสารนะครับผมของชิบะนะครับผมที่เกิดขึ้นนะนี่เป็น concept art นะครับผมของวัดนะครับผมอังโคคุจินะครับผมสำหรับใครที่เคยดู เณรน้อยเจ้าปัญหานะครับ เดี๋ยวนะใช่วัดอังโคจิป่าวะไม่ใช่ดิมันเป็น ตำหนักโชกุนป่าวะ อังโค คุจิ เข้าใจว่าเป็นตำหนักโชกุนนะฮะของไออังโคคุจินั่นแหละที่ญี่ปุ่นนะครับผม แต่ถ้าเรามองลึกเข้าไปโชกุนคนนั้นก็มีอายุยืนยาวพอสมควรนะ เราจะไปมองในทิศทางที่ดีขนาดนั้นเชียวเหรอใช่ไหมนายคงไม่ได้คิดเหมือนเราใช่ไหมล่ะแบบว่าเอ้ยโชกุนเอ้ยเขาจะเลือกรูปแบบนั้นเป็นรูปแบบที่ดีเหมาะสมสำหรับการตั้งวัดเนี่ยฮะ มันคือ ตำหนักนะครับไม่เข้าใจว่าไม่ใช่วัดอังโคคุจิตัวจริงนะเพราะว่าอันนี้เป็นวัดที่ชื่อว่าวัดคินคะคุจินะครับผมซึ่ง เราเข้าใจว่าทุกวันนี้ยังเข้าใจว่าเป็นอังโคคุจิอยู่นะครับผมคือเนี่ยเป็นวัดเดียวกันหรือไม่ครับเดี๋ยวผมลองไปดูในพันทิปนะฮะ <coughs> ซึ่งเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับผมว่านี่คือวัดคินคาคุจิที่ท่านโชกุนของอิคิวซังมอบให้อิคิวซังนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าอิคิวซังนั้นตามตำนานนั้นเป็นเณรน้อยใช่ไหมคำตอบคือพี่แกเป็นพระก้านโลกนะครับผม <laughs> อันนี้มีคำตอบที่เป็นความคิดเห็นที่เกิดขึ้นนะอังโคคุจิเป็นชื่อวัดที่ตระกูลโชกุนอาชิคังเงะสถาปนาขึ้นนะครับเป็น มีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเป็นชื่อกลางๆครับเหมือนหลายจังหวัดในเมืองไทยมีวัดมหาธาตุนั่นแหละนะครับ สำหรับกรณีอิคิวซังนั้นวัดที่ท่านบวชสมัยเป็นสามเณรชูเคน ตอนเป็นเณรท่านชื่อชูเคนนะครับชื่ออิคิวคือตอนโตเป็นพระภิกษุหนุ่มแล้วคือวัดยามาชิโร่อังโคคุจิครับอยู่ใจกลางเมืองเกียวโตเลยแต่ถูกเผาไปแล้วในสงครามโอนินอย่างที่ท่านข้างบนบอกช่างแม่งเถอะ ในเขตเกียวโตPrefecture มีวัดอังโคคุจิอีกแห่งหนึ่งชื่ออายาเบะ อย่างในแผนที่ของคุณอาราบดอสีดำแต่วัดนั้นไม่เกี่ยวกับท่านอิคิวนะครับหากแต่เป็นวัดในภูมิลำเนาเดิมของท่านโชกุนอาชิคาเงะทากะอุจิโชกุนคนแรกของตระกูลอาชิคาเงะครับ คนส่วนมากจะสับสนเรื่องนี้เพราะตอนที่โทเอะสร้างภาพยนตร์การ์ตูนชุดเณรน้อยเจ้าปัญญาคนวาดหารูปอังโคคุจิของอิคิวไม่ได้เพราะวัดถูกเผาไปแล้วจึงได้เอารูปแบบสิ่งก่อสร้างของวัดอายาเบะอังโคคุจินี่มันเป็นต้นแบบในการวาดฉากการ์ตูนคนดูการ์ตูนจะจำกันติดตาเลยว่านั่นคืออิคิว อยู่อายาเบะ จริงๆแล้วการ์ตูนเรื่องนี้สร้างภาพลักษณ์ให้ท่านอีคิวต่างจากเชื่อว่าท่านเยอะอย่างเรื่องวัดในการ์ตูนอยู่เป็นวัดชนบทแต่จริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์นี่วัดอังโคจิเกิดขึ้นเป็นเพราะพระบัญชาของโชกุนโดยแท้ท่านแม่อีคิวเป็นพระสนมราชสำนักโยชิโนะฝ่ายใต้เข้ามาถวายตัวเป็นบาทบริจา จักรพรรดิเอาง่ายๆคือเป็นข้ารองบาทจบนะครับผมในเกียวโตซึ่งเป็นราชวงศ์ฝ่ายเหนือมีการเมืองราชสำนักสุดๆจนท่านแม่ของอีคิวนำบุตรไปบวชที่วัดโชกุนอุปถัมภ์ครับเรื่องอีคิวนิยาผมเคยตามชีวประวัติของท่านอยู่บ้างพบว่าต่างๆต่างจากการ์ตูนเยอะและมีเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจพอสมควรเช่นท่านโชกุนในเรื่องจึงต้องเป็นพระสงฆ์นะครับผมเพราะในประวัติอาชิคาเงะโยชิมิสึบวชเป็นพระและสละตำแหน่งโชกุนให้ลูกเป็นแทนตั้งแต่อีคิวยังไม่เป็นบวชสามเณรด้วยซ้ำ แต่ในการ์ตูนนั้นดัดแปลงให้ท่านโชกุนยังครองอำนาจอยู่และเล่นตลกเพี้ยนๆกวนสามเณรอีคิวตลอดเวลานะครับผม ซึ่งคนไทยก็เข้าใจว่าตามการ์ตูนอย่างนั้นหมดแล้วเรื่องยาวนะครับผมเอาแต่ก่อนแค่นี้ก่อนแล้วกันขอแนะนำนะครับท่านอีคิวตัวจริงให้ไว้วัดโชนันอิคุยุ ยูจิครับผมจากสถานีเคียวโตนั่งรถไฟไปนะครับผมแล้วก็ท่านอีคิวมรณภาพที่นี่สานุศิษย์ยังแกะสลักรูปท่านอีคิวไว้และใช้เส้นเกศาหนวดของท่านเซม ไปในรูปครับผมไปกราบมาแล้วนี่ สำหรับใครนะครับผมที่ อยากจะ ทราบเพิ่มเติมนะผมต้องบอกก่อนนะครับผมวัดนี้เป็นวัดที่ค่อนข้างสวยนะครับผมถ้าดูจากรูปผมไม่เคยเห็นของจริงนะครับผมแต่เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไปไหว้สักการะนะครับผมก็อยากจะเห็น พระธาตุนะครับผมของตัวท่าน EQ หน่อยนะครับผมท่าน EQ นั้นถือเป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะเป็น คนใฝ่รู้นะครับผมซึ่งถ้าเรามองถึงความเป็นจริงเนี่ยแล้วเราลองเปรียบเทียบถึงการที่ชิบะนะครับผมอินุนะครับผมใช้วัดนี้นะเป็นพื้นหลังนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมีโอกาสเป็นไปได้ไว้ว่า เราจะได้เห็น Shiba inu นะครับผมเติบโตขึ้นอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับผมในการสร้างนะครับผมอย่างต่อเนื่องซึ่งเอาจริงแล้วเราคาดหวังอะไรกับ Shiba inu ได้บ้างนะครับผมเราต้องกลับมาถึงความเป็นจริงที่เราต้องอยู่นะครับผม คือสองเท้าสองตีนเรานะครับผมที่อยู่บนพื้นแผ่นดินนะครับผมแล้วก็หวังแหละครับผมว่าเฮียแม่งสักวันหนึ่งเราต้องรวยเป็นโคตรมหาเศรษฐีเพราะ Shiba inu นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับผมทำงานหาแดกไปก่อนนะครับผมพูดตรงๆนะอันนี้จากใจผมนะครับผมพูดเสมอนะครับผมว่าไอ้เชี่ยมึงอย่าไปหวังอะไรมากกับ Shiba inu Shiba inu มันถึงแม้จะถูก เชิญชวนนะครับผมเข้าถึงส่วนของ ระดับ global นะครับของ Metaverse นะครับผมแต่ผมก็ยังมองไม่เห็นที่อะไรสักอย่างเลยครับ Metaverse นะของ Shiba Inu นะครับผมเพราะอะไรรู้ไหมครับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราได้เห็นบางอย่างนะครับที่ทำให้เรารับรู้นะครับผมว่าเฮ้ยการเติบโตของ Metaverse นะมันเกินการแข่งขันที่ early มากๆนะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้เหี้ยจะมีเหรียญส้นตีนตัวไหนแม่งตั้งเหรียญเป็นพันดอลอย่างนี้นะผม 9,000 ดอลอย่างนี้นะแม่งบ้าบอนะครับผมคอยพอกแดกนะครับผมไม่มีปัญหาฮะเราก็ยังอยู่กับ Shiba Inu อยู่เหมือนเดิมเราอยู่เรียวชิเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาใช้งานนะครับผมก็สามารถเข้ามาดูได้นะฮะผมก็ยังมองว่าเป็น รูปแบบหนึ่งนะครับผมที่ เป็นการเติบโตของมันนะ สุดท้ายแล้วนะครับผม Shiba Inu ในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับผมเราคงยังไม่ได้เห็นนะครับผมว่าตัว Shiba Inu จะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย Shiba Inu ShibaSwap นะครับผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงระบบตัวเองขนาดนั้นนะครับผมยังเป็นปกติสุขของมันอยู่นะครับผมแล้วก็ผมก็ยังมองอยู่นะครับผมว่าตัวชิบะนะครับผมก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราควรจะต้องจับตามองให้ดีนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดมันเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ที่ มัน early นะมันทำมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วมันดึงโปรเจกต์มันดึง บุคคลนะครับผมที่มาจาก หลายๆภาคส่วนนะครับผมที่มีความสามารถในการทำ graphic designer นะครับผม 3D Metaverse นะครับผมแล้วก็ ผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า Metaverse ที่ ดึงเข้ามาแต่ละคนเนี่ยเป็น Triple A นะครับผม แต่เกมแม่งเหี้ยมากเลยนะ คือถ้าคุณชอบเกมการ์ดมันเป็นเกมการ์ดที่สนุกครับผมแต่มันไม่ได้เป็นดั่งความมุ่งหวังของเราสักเท่าไหร่นะครับผมนั่นนี่ต้องเป็นอันหนึ่งที่เราต้องบอกให้ฟังนะครับผมอันนั้นก็เป็นอีกอันนะที่เรา ต้องคุยให้รู้ให้เข้าใจนะนี่ก็มีขายที่ดินนะราคาขายที่ดินก็ ถามว่าแพงกว่าไหมผมก็ยังยืนยันว่าแพงกว่านะครับผมในอนาคตมันอาจจะลดลงต่ำกว่านี้นะครับผมหรือถูก แปลง ทรัพย์สินไปเป็นอย่างอื่นนะก็เป็นไปได้นะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ย Shiba inu จะเป็นหนึ่งใน แคนดิเดตในปี 2023 หรือเปล่านะผมยังตอบไม่ได้เต็มปากนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมตอบได้เต็มปากนะครับผม Shiba inu ไม่เคยหยุดพัฒนานะครับผม คนกล่าวเลยชิบหายไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ